โอเคตอนนี้เราจะมา
การปั่น
ดู เออ นั่นแหละ เรามาปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่า คือฝนมันตกน่ะ
ยอดดูอันนี้ก่อน
โอ้โห คกน้อยนะสงสาร
เทียนผม
แม่ดูคนตามมันดิฟเลยดีกว่า ปั่นเร็วไม่ได้ถือโทรศัพท์อยู่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มือไม่มี มีไม่มือ จ๊กู
แม่แม่เอาลูกปลาอะไรมา รู้แล้วจะ
เฮ้ยรอด้วย เอ้ย ปั่นผิดทาง ปั่นผิดทาง เฮ้ย ตามมาแล้วโอ้โห เลยอื่นน่าจะทำได้
โอเคแป๊บนึง วนไม่ถึงสารภูมิหรอก ขาว เพื่อนดิน
เฮ้ยอังหลังเบน
ได้หรอ
อืม
เดี๋ยวห้ามห้ามตัดต่อไอ้ห้ามปิดคลิปนะ
โอเค ขออนุญาต เออ สูบยางรถก่อนยางเบนโอ้ย ทำไงไม่ถูกเลย เออ ตัดต่อไม่ได้เว้ย ชวบดูดูไปเลย เออไม่สต็อปกัน
ป้าไม่ยังไม่ได้ไปนัดกันหรอ
ไม่ได้ไปนะ
ป้ามันเอารถมาไว้ตรงนี้
ยนาว่าจะไปแต่ไม่แต่ว่าไม่มีใครไป
ลงจากรถลงจากรถ
นาจะอันนี้ จะซื้อเสื้อกันฝนเฮ้ย
จับรถไปถ่ายด้วย
อืมซื้อเสื้อกันฝนให้หนู
เอา ถอยหลัง
อ่ะถอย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 
หยุด หยุด อ่ะยัง บอกว่าหยุดตั้งนานไม่หยุด
อ่ะเดิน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 ไป โอเค
ห้ามเดินอ่ะพี่เวฟโผล่หน้าขึ้นมาได้
ตัดก่อน
เดี๋ยวพี่เวฟประสูติ เดี๋ยวพี่เวฟเกิดมาใหม่ เราจะขังพี่เวฟไว้ในห้องเผาศพของเขา อายุวันโน สุขังสีหน้าน่ากลัว โคตรหนักเลย ก็ต้องจุบปากเอเอเซเว่น โคตรจิก
สูบเสร็จแล้ว
อุ้ย กระบองเพชรลอยได้ลงน้ำเฉยเลย
อ้าว
ไม่รู้เอาขึ้นมา ให้มันตายก่อนได้ป่ะแม่ อย่าตัดคลิปนะห้ามตัดคลิปสักคลิปเดียวเลยนะ
ก็ไม่ได้ตัดอะไรเลยนี่จะตัดทำไม
หมายความว่างี้
แต่ก็พัง
stop
เออไงก็ไม่ได้ stop ไงไม่ stop มันก็เปลืองพื้นที่ดิ
ดูไปตรงบ้านเว้นดิ เออขับไปบ้านเว้นกัน ไปดูน้องเว้นกัน
ดูน้องพี่ตะมันหน่อยดิ เออขับถนัดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มีครั้งอย่างนี้ก็เลยจับครั้งนี้ จริงใช้ได้สองทางอะแหละ อันนี้ไม่มีเบรกอะ เดี๋ยวมือบัง
แล้วเราก็มาเด็ดมะยมเอง คุ้มไหมเนี่ย
ไม่คุ้มหรอก
ลุยเลยเหรอ ฟ้า จอดรถดูสเต็ปการขึ้นนี้ของเรา เดี๋ยว เอ้ยรถติด แป๊บนึง ปั่นไม่ไปรถทีนะ
ไม่เสียคลิปหมด
รถกระเด็น
ไปแล้วนะครับ คุณผู้หญิงแท้พูดพูดครับ ตายแล้วเรานั่นไงเซเว่นออกมาแล้ว เว่นฮะ
หนักยากไหม
ไม่
ไปไหนดี เฮ้ยส่องหน้าน้องเว้นดิ
ไม่รู้
ชิง
ไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็น
สูงแม่งเลย
ลองไปดูใกล้ๆตัวมันดำที่เสื้อมันดำ
อะไร
นี่นะครับน้องเว้นของเรานะครับ หน้าเอ๋อว่ะเฮ้ย ข้างนอกมันดำในกล้องมันขาวเอ้ยงงเว้ย
ไปกัน มัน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 
ไปเจอบนถนนเด้อไปเอาตะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูท่าขึ้นไอ้ตักเหมือนเดิมก่อนไป
ถ่ายรูปเครื่องเราสามารถกดเพิ่มเสียงแล้วมันจะถ่ายรูปให้ ห้ามกดเลยนะ อัดคลิปเดี๋ยวมันหาย
อืม เออ
เดี๋ยวคลิปยังไม่จบ
ทำ พี อี สองก็ได้ปั่นจักรยานเล่น พี อี สองดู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 โอ้โหอย่างนี้ครับ โอ้โหโอ้โห เจ็บ
ไม่โดนจ้า อ่ะรอ
ไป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 
อืมเอาไปสักที รถตดได้
เอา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 โอ้โห
โอ้โหไก่ยักษ์ครับโอ้สายย่อครับ
มันทำลมล้นเลยล้มเลย
ฟ้าเราไปเจอกันสารภูมิบนบ้านไอ้เจอบนถนนไม่ใช่เหรอ
เออก็เจอแล้วนะ
เฮ้ย
ดีจ้า
รถใครมาบ้านเหรอวะไปดูกัน ไปไปไป ไม่รู้ว่าข้างหลัง
ไปเจอกันบ้านคุณพี บี เรากินตะขบกันดีกว่านะ
พีไม่อัดคลิปอ่ะ
ชูแวบ
พีเงียบเลยอ่ะ
นี่นะตะขบ
เออถามฟ้าดิเอ้ยถามพี
ข้างหน้ากินจริงๆ
ไอ้ฟ้าพวกเราไปถามพีกันไหม channel พีชื่อว่าอะไร
เรารู้นะ
ชื่อว่าอะไร
ลืม เราติดตามมันอยู่อ่ะ
ฟ้า พี channel พีชื่อว่าอะไร ไม่รู้ดูให้หน่อยได้ปะ channel ของเรายาวจัดนะฟ้านะ สุดยอดความยาว แต่ไม่รู้ถึงหมื่นเปล่า อยากได้ถึงหมื่นจะได้โชว์แล้วได้ตังค์ ไปอ่านไปเที่ยวกันนะเพื่อน
no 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 โอ้โห
เท่าไหร่
มันมันได้แค่แปดนาทีสี่สิบวิ โอเคงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะจ๊ะ ตะบ๊ายบายทุกคนดิ
บ๊ายบาย